รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีเรื่องราวข่าวสารมากมายเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในการเปิดงานสหกรุ๊ปแฟร์แม่สอดและเปิดศูนย์จำหน่ายอัญมณีที่ศูนย์การท่องเที่ยวและการแสดงสินค้าโอท็อปเทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดปรับปรุงสถานที่ในพื้นที่เทศบาลเพื่อความสะดวกให้แก่ประชาชนในพื้นที่ มือมืดหนังสติ๊กใช้ลูกปืนเหล็กยิงรถนักธุรกิจเจ้าของโรงงานขณะขับอยู่กลางเมือง
ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดงานสหกรุ๊ปแฟร์แม่สอดและเปิดศูนย์จำหน่ายอัญมณีณศูนย์การท่องเที่ยวและการแสดงสินค้าโอท็อปเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการแสดงสินค้าโอท็อปเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสุริยะปราสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเปิดงานสหกรุ๊ปแฟร์แม่สอดและเปิดศูนย์จำหน่ายอัญมณีสินค้าเลื่องชื่อของชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและชาวจังหวัดเมียวดีสหภาพเมียนมาที่ขนสินค้าเครื่องประดับเกรด เอ จำพวกเพชรพลอยและหยกมาวางจำหน่ายเสริมสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเพื่อจัดเตรียมความพร้อมรับ เอ อี ซี ในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนจังหวัดตากเพื่อเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวได้มีสถานที่ท่องเที่ยวจึงเป็นจุดแวะชมเลือกซื้อสินค้าของฝากในบรรยากาศติดแอร์ที่เย็นสบายในศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวและการแสดงสินค้าโอท็อปเทศบาลนครแม่สอดทั้งนี้ทางด้านนายชูโตจิระคุณากรผู้จัดการฝ่ายวางแผนและพัฒนาโครงการบริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชนยังได้ขนสินค้าแบรนด์ดังจากโรงงานในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากในเครือสหพัฒน์และชมรมบริหารบุคคลเครือสหพัฒน์นำมาจำหน่ายในราคาพิเศษราคาทุนเพื่อคืนกำไรให้แก่ลูกค้าและเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตากให้ได้มีศูนย์กลางจำหน่ายสินค้าเลื่องชื่อของชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยจะเปิดบริการตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน
ในช่วงนี้นะคะเทศบาลนครแม่สอดได้แจ้งมาค่ะถึงการปรับปรุงสถานที่ภายในเทศบาลนครแม่สอดนะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้บริการค่ะ เทศบาลนครแม่สอดได้ทำการปรับปรุงสถานที่โดยมีการย้ายฝ่ายงานสวัสดิการสังคมฝ่ายงานวิชาการฝ่ายงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมฝ่ายงานกองช่างสุขาภิบาลซึ่งจากเดิมได้ทำการอยู่ณอาคารด้านใต้ของเทศบาลนครแม่สอดและในขณะนี้ได้ย้ายไปทำการณตึกด้านตะวันออกของเทศบาลนครแม่สอด จึงขอแจ้งให้ประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครแม่สอดที่มีความต้องการจะติดต่อกับฝ่ายงานอันประกอบด้วยฝ่ายงานสวัสดิการสังคมฝ่ายงานวิชาการฝ่ายงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมฝ่ายงานกองช่างสุขาภิบาลท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้เป็นปกติณตึกด้านตะวันออกของเทศบาลนครแม่สอดและสำหรับผู้ที่มาติดต่อราชการขอแจ้งให้ท่านทราบว่าเนื่องด้วยอาคารด้านใต้ที่อยู่ในช่วงที่กำลังรื้อถอนเพื่อที่จะจัดสร้างตึกใหม่จึงประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มาติดต่อกรุณาจอดรถด้านหน้าของอาคารเทศบาลนครแม่สอดและด้านข้าง
และระมัดระวังในการใช้ทางด้านหลังของตึกเทศบาลนครแม่สอดด้วย
ช่วงนี้นะคะผู้ใช้รถใช้ถนนโปรดระมัดระวังนะคะเพราะว่ามีการเกิดเหตุมือมืดใช้หนังสติ๊กที่ใช้ลูกปืนเหล็กนะคะยิงมาถูกรถของนักธุรกิจค่ะเจ้าของโรงงานขณะที่กำลังขับอยู่บนถนนอยู่กลางเมืองเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีภูธรแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้รับแจ้งเกิดเหตุผู้ใช้รถยนต์เส้นทางสายเอเชียบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดถูกยิงจนกระจกร้าวและเป็นรูโหว่จึงนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายอาสิงห์ศิรันกูลและภรรยาซึ่งอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่ที่สาม ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอดจังหวัดตากอาชีพนักธุรกิจโรงงานผลิตเสื้อในอำเภอแม่สอดยืนให้การลักษณะตกใจโดยชี้ให้ตำรวจไปดูที่รถยนต์ของตนเองยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวหมายเลขทะเบียน หนึ่ง กไก่งงู สี่เก้าสามห้า กรุงเทพมหานครและพบที่บริเวณกระจกด้านหลังมีรูโหว่กว้างราวหนึ่งนิ้วลักษณะเหมือนถูกกระสุนอาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบดูภายในรถพบกระสุนเป็นเหล็กกลมจำนวนหนึ่งลูกตกอยู่บนเบาะรถยนต์ด้านหลังตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นลูกกระสุนที่ยิงมาจากหนังสติ๊กเท่านั้นหลังจากได้ตรวจสอบผู้เสียหายทั้งสองคนแล้วไม่พบร่องรอยการบาดเจ็บใดๆจึงแจ้งให้นายอาชิงและภรรยาได้นำรถยนต์ไปลงบันทึกประจำวันและนายอาชิงและภรรยาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าระหว่างขับรถออกจากซอยหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดและกำลังจะเลี้ยวออกถนนสายเอเชียผ่านไปยังหน้าสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดจึงได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนแล้วด้วยความตกใจจึงขับรถจอดด้านข้างทางและลงมาตรวจสอบรถดูพบว่าเป็นรอยกระสุนจึงได้แจ้งตำรวจเพื่อมาตรวจสอบนายอาชิงบอกว่าปกติตนเองและภรรยาจะนำลูกๆมานั่งด้วยบริเวณด้านหลังวันนี้ตนเองไม่ได้นำมาถือว่าเป็นโชคดีมากไม่อย่างนั้นกระสุนอาจจะโดนเด็กๆได้รับบาดเจ็บก็เป็นได้แต่ก็อยากให้ตำรวจได้ช่วยสืบสวนหามือยิงด้วยเพื่อไม่ให้ไปเกิดกับผู้อื่นต่อไป
ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะก็มีรายงานอุบัติเหตุบริเวณดอยรวกถนนสายแม่สอดจังหวัดตากนะคะอยู่บ่อยครั้งทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะและมีการประชุมเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะคะดังนั้นแล้วช่วงนี้ นักข่าวของเรานะคะจึงได้ทำสกู๊ปรายงานพิเศษดอยรวกขึ้นมาค่ะเชิญรับชมค่ะ
แดงแดงแดงแหละ เฮ้ยคนเยอะคนเยอะเฮ้ย
ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้เกิดอุบัติเหตุใหญ่ถึงสามครั้ง บนถนนสายอำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตากโดยเฉพาะบริเวณจุดเสี่ยงที่เรียกกันว่าดอยรวกเขตตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากมีผู้เสียชีวิต สี่สิบหก คนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากทำให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ต่างตื่นตัวเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นการจัดกิจกรรมเวทีสาธารณะครั้งนี้ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดในหัวข้อบทเรียนอุบัติเหตุสู่การแก้ไขกรณีรถโดยสารปรับอากาศสองชั้นแหกโค้งลงเหวบริเวณดอยลวกจังหวัดตากเป็นกรณีศึกษาเรื่องหนึ่งที่ทุกฝ่ายต่างแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ
จะทำอย่างไรที่จะทำให้ รถที่ไม่มีคุณภาพคนขับที่ไม่มีประสิทธิภาพได้รับการกรอง เพิ่มเติมนะจากการที่เราตรวจดูว่ามีคนไทยบนรถกี่คนมีพม่าบนรถกี่คน ผมอยากเชียร์ให้อีกนิดนึงไม่รู้ว่าหน้าที่ตำรวจหรือหน้าที่ขนส่งนะ ล้อยางมันใช่ไหม <laughs> จำนวนมันเกินหรือเปล่านะคนขับมีสองคนหรือเปล่าถ้าคุณจะไปไหนไปไกลกี่กิโลแล้วไปกี่ชั่วโมงเงี้ยจำนวนคนมีความสำคัญแล้วใบอนุญาตตรงหรือเปล่าขออนุญาตตรวจใบอนุญาตขับขี่รถมันตรงว่าประเภทมันตรงไหมอันนี้สำคัญนะเพราะว่า รถที่เราวิ่งเนี่ยมันมีรถบรรทุกเยอะรถพ่วงเยอะนะ ผมมีประเด็นที่ฝากจากประชาชนฝากผมมาถามแล้วก็คนขับรถฝากมาถามไม่เข้าใจ
เหตุการณ์อุบัติเหตุที่บริเวณดอยลวกถนนสายเอเชีย สิบสอง ได้เกิดอุบัติเหตุใหญ่ขึ้นมาสามครั้งติดต่อกันเริ่มจากวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รถยนต์บัสสองชั้นนำคณะอสมชาวชุมชนและพนักงานเทศบาลไปทัศนศึกษาทางภาคอีสานแต่ประสบอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิต สามสิบสอง คนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนรถยนต์สภาพเก่านำพาแรงงานต่างด้าว ไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากและล่าสุดในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รถยนต์โดยสารสองแถวสายบ้านแม่ละเมากับอำเภอเมืองตากประสบอุบัติเหตุถูกรถยนต์บรรทุกสิบล้อขนสินค้าเบรกแตกพุ่งเข้าชนมีผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด คนได้รับบาดเจ็บสองคนทำให้ภาครัฐต้องลงไปแก้ปัญหาชั่วคราว
เราก็จะมีการปรับปรุงพื้นถนนเพิ่มขึ้นนะครับเห็นว่าท่านอธิบดีจะอนุมัติงบให้ในการที่จะ ทำพื้นถนน ที่มันเป็นโค้งที่เป็นจุดเสี่ยงมากๆเนี่ย เคลือบผิวถนนให้มันหนืดมากขึ้นนะครับถ้าพวกเราไปกรุงเทพก็คงจะเห็นในลักษณะตรงโค้งที่โค้งมากๆก็จะเคลือบด้วยสารที่จะทำให้พื้นมัน รถมันวิ่งช้าลงนะครับมีความหนืดมากขึ้น แล้วก็ ประการต่อมาก็คือ ก็กำลังจะประสานกับทางตำรวจว่าจะขอให้ตั้งจุดสกัดก่อนถึงทางลงตรงนั้นนะครับอาจจะย้ายด่านใดด่านหนึ่งมามาอยู่ตรงนั้นเป็นจุดสกัดนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือก็คงจะต้องนำเครื่องตรวจวัดความเร็วเนี่ยไปตรวจจับแถวนั้นดูด้วยนะครับว่ารถคันไหนที่ใช้ความเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนที่ไม่คุ้นทางพวกเราก็คงเห็นนะครับว่าดอยลวกเนี่ยมันอันตรายตรงที่ว่า มันเป็นทางลงเขาลาดชันยาวสี่กิโลเมตรแล้วก็ยาวตลอดเลยแล้วก็เป็นทางคดไปเคี้ยวมาตลอดนะครับซึ่งถ้าคนไม่คุ้นทางเนี่ยจะอันตรายมาก
การจัดทำเวทีสาธารณะครั้งนี้เพื่อถอดบทเรียนในการเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายอำเภอเมืองตากอำเภอแม่สอดนับเป็นครั้งแรกเกือบห้าสิบปีที่มีการใช้ถนนเส้นนี้มาแต่สถิติในการเกิดอุบัติเหตุถนนเส้นนี้ได้เกิดอุบัติเหตุเกือบทุกวัน เพราะไม่เพียงแต่จุดเสี่ยงที่บริเวณดอยลวกเท่านั้นยังมีดอยคาดอยสนทางลงเขาพะวอและจุดเสี่ยงอื่นอีกหลายจุดที่จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างถาวร
หมดเวลาสำหรับการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป และรับชมข่าวได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และรับชมย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်လေးခံစားပေးပါ ကောင်မလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้อาตมาอยากจะอธิบาย คำว่าขอโทษ ถ้าผู้หญิงมาขอโทษเรา เราก็ตอบว่า ถ้าภาษาไทยก็ถ้าคนไทยก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ภาษาพม่าว่าကိစ္စမရှိဘူးကိစ္စမရှိဘူးကိစ္စမရှိဘူးทีนี้คำว่ากิจ มาจากภาษาบาลีว่ากิจจะ ภาษาไทยก็คิด ชิคำว่าชิภาษาพม่าคำว่าชิแปลว่ามี แล้วมาบู มาบูมาบูแปลว่าไม่ ก็ทีนี้ ไม่มีกิจ ไม่มีกิจ แต่ภาษาพม่าไม่ได้เอาความหมายว่า ไม่ไม่ ไม่ ภาษาภาษาพม่าไม่ได้เอาความหมายว่าไม่มีกิจนะแต่เดี๋ยวนี้ภาษา ทางพม่าเอาความหมายว่า ให้อภัยหรือไม่มีโทษ
ချ စ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပြစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
กาดจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย เอ หนึ่ง ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย เอ สอง สมาคมครูแม่สอด สาย เอ สาม ตชด.แม่สอด สาย เอ สี่ ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย บี หนึ่ง ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย บี สอง สมาคมฟุตบอลแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาย บี สาม ชกรสี่ สาย บี สี่ แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด
Audio Jungle. Audio Jungle.